นะครับ อย่าให้งานปรับตัวเข้าหาคุณเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งงานเนี่ยมันอาจจะมีไม่ไม่เพียงพอต่อมนุษย์เราเนี่ยแหละนะครับ หมายถึงตำแหน่งที่คุณอยากได้ตำแหน่งนั้นๆนะเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณสามารถเติบโตได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งที่เราต้อง fix มาเป๊ะๆเป๊ะๆนะครับ เราปรับตัวดีกว่านะครับ ต่อให้คุณทำตำแหน่งที่คุณสมัครไปนะครับ ในอนาคตถ้าคุณไม่ transform ตัวเองเนี่ยนะครับ คุณก็โดน disrupt อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นรับไว้ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของดวงการเงินโชคลาภนะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ รายรับเข้ามามากนะครับ เข้ามามากพอสมควรเลยนะครับ รายได้หลักเข้ามานะครับ ทั้งในเรื่องของโบนัสนะครับ บางคนเนี่ยที่มีรายได้เสริมนะครับ ก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาเหมือนกันนะครับ ดีไม่ดีเยอะกว่ารายได้หลักอีกนะครับ เพราะฉะนั้นชาวปีจอนี่คือคือโดดเด่นมากๆนะครับ มีโอกาสได้รับเงินปันผลนะครับ บางท่านเนี่ยนะครับ จากการลงทุนนะครับ โชคลาภ